ครับ สวัสดีครับ ที่นี่ช่องหมอดี๊ด๊ากับผมนายสัตวแพทย์จตุเทพอนุชปรีดา และนี่ก็อยู่ในช่วงไม่ขอหมอจัดให้ วันนี้หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหวัดแมวนะครับ ก็เดี๋ยวหมอจะพูดรายละเอียดเป็นข้อๆนะครับ เพื่อง่ายในการจับใจความสำคัญ เพราะรายละเอียดของหวัดแมวเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก จะได้ไม่น่าเบื่อ แต่ถ้าชอบแล้วก็ถูกใจก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ 1. เกิดจากเชื้อไวรัส 2 ชนิด คือ Feline Herpes Virus กับ Feline Calicivirus และเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อ Bordetella bronchiseptica ซึ่งเชื้อแบคทีเรียตัวนี้สามารถก่อโรคในคนได้นะครับ 2. อาการหลักๆได้แก่ ตาแฉะ จาม มีน้ำมูกใสในช่วงแรก และก็เหลืองแห้งเกอะกังในเวลาต่อมา มีแผลที่ลิ้น น้ำลายยืด ไอ เจ็บคอ หลอดลมอักเสบ ซึม เบื่ออาหาร ปอดอักเสบ และก็มีอาการหายใจแรง ซึ่งอาการหลักๆก็จะเป็นอาการของโรคระบบทางเดินหายใจในส่วนต้นนะครับ 3. ปัจจัยเสี่ยงในการติดโรค 1. ลูกแมวหรือแมวโตที่ไม่ได้รับวัคซีน 2. ลูกแมวที่ไม่ได้รับภูมิคุ้มกันจากน้ำนมแม่ 3. สถานที่ที่เลี้ยงแมวหลายๆตัว เช่น ฟาร์มแมว สถานรับเลี้ยงแมว 4. แมวที่ติดเชื้อเข้ารับการรักษา บางพวกก็สามารถกำจัดเชื้อไวรัสได้หมด แต่บางพวกเชื้อไวรัสไม่ได้หมดไปจากร่างกาย เขาเรียกสภาวะนี้เรียกว่าแมวกักโรค สามารถที่จะกักเชื้อในสภาวะที่แมวมีความเครียดได้นานถึง 1-2 สัปดาห์ด้วยกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแมวบางตัวที่ขังอยู่แต่ในบ้าน ก็สามารถที่จะเป็นโรคหวัดได้นะครับ 5. ยาฆ่าเชื้อที่ดีที่สุด ซึ่งสามารถกำจัดเชื้อไวรัสบริเวณพื้นผิวสัมผัส หรือตามสิ่งแวดล้อม ก็คือน้ำยาซักฟอกขาวนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องใช้น้ำยาต่อน้ำเปล่าในสัดส่วน 1:32 6. เชื้อ Feline Calicivirus ลักษณะเด่นก็คือจะมีแผลที่ลิ้นและก็ช่องปาก ซึ่งอาการจะไม่รุนแรงเท่ากับเชื้อ Feline Herpes Virus ลักษณะสำคัญก็คือจะมีเพียงแค่ไข้อ่อนๆ ซึม น้ำลายยืด แต่จะดูสดชื่นกว่า ซึ่งถ้าแมวตัวไหนได้รับเชื้อนี้เข้าไป ก็จะมีโอกาสในการรักษาหายได้สูงกว่าเชื้ออื่นๆนะครับ 7. ความรุนแรงของโรคขึ้นอยู่กับ 1. ปริมาณของเชื้อที่ได้รับ 2. สายพันธุ์ของเชื้อ 3. ภูมิคุ้มกันของตัวสัตว์ และก็ 4. สภาพการเลี้ยงดู ซึ่งบางเคสที่หมอพบเจอ น้องแมวสามารถติดเชื้อไวรัสร่วมกับเชื้อแบคทีเรีย ก่อให้เกิดความรุนแรงของโรคได้นะครับ 8. ลูกแมวและก็แมวโตที่ไม่เคยทำวัคซีนเลย มีโอกาสที่จะเป็นหวัดแมวได้เท่าเทียมกันนะครับ ดังนั้นถ้าลูกแมวอายุ 2 เดือนขึ้นไปแล้ว สามารถที่จะเข้ารับการทำวัคซีนได้เลยนะครับ 9. ถึงแม้ว่าแมวจะทำวัคซีนครบหมดแล้วก็ตาม แต่น้องแมวก็มีโอกาสที่จะเป็นหวัดได้ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าวัคซีนนั้นมันป้องกันหวัดแมวที่เกิดจากเชื้อไวรัสเท่านั้น แต่ไม่ได้ป้องกันหวัดแมวที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย และแบคทีเรียตัวนั้นก็คือ Bordetella bronchiseptica นั่นเองนะครับ 10. แม่แมวที่เป็นหวัดแมวและกำลังให้นมลูก ก็สามารถที่จะขับเชื้อออกสู่ลูกได้ ซึ่งตัวลูกนั้นจะแสดงอาการของโรคไม่นั้นขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันที่ได้จากนมแม่ ซึ่งลูกแมวที่ได้รับแอนติบอดีจากนมแม่แล้ว อาจจะไม่ได้แสดงอาการใด ๆ ของโรค แต่ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกักโรคนะครับ 11. ถึงแม้ว่าโรคหวัดแมวจะมีอัตราการตายที่ต่ำ แต่การรักษาให้หายนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บางตัวอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ บางตัวอาจใช้เวลานานเป็นเดือน แต่บางตัวนั้นอาจใช้เวลาทั้งชีวิต ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นพาหะในการแพร่เชื้อได้นะครับ การรักษาหวัดแมวยังมี 3 รูปแบบดังนี้นะครับ 1. การพ่นยา ข้อดีของมันก็คือ ตัวยามันจะเป็นละออง สามารถเข้าไปที่ทางเดินหายใจของแมวได้โดยตรง ซึ่งก็จะได้ผลดีกับแมวที่มีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ตาแฉะ แล้วก็มีอาการจาม ซึ่งตัวยาที่ใช้ก็จะเป็นยาขยายหลอดลมร่วมกับยาฆ่าเชื้อ สามารถให้น้องแมวดมยาได้ประมาณ 15 นาที สามารถทำได้วันละ 1-2 ครั้ง นาน 3-7 วัน หรือทำทุกครั้งที่มีอาการก็ได้นะครับ 2. ยาฉีด กรณีที่น้องแมวกินอาหารได้ลำบากอาจเนื่องมาจากการมีแผลในช่องปาก น้ำมูกไหล และมีไข้ ยาฉีดนั้นก็จะช่วยลดอาการดังกล่าวให้ทุเลาลงจนกระทั่งอาการน้องดีขึ้น ตัวยาสำคัญก็มีดังนี้นะครับ 1. ยาแก้เชื้อ กรณีที่มีการติดเชื้อแบคทีเรียหมอแนะนำให้ฉีดอยู่ที่ 3-7 วัน ตัวยาสำคัญก็คืออะม็อกซิคลาฟ เตตราไซคลิน ฟลูออโรควิโนโลน 2. ยาลดอักเสบ ก็จะมี 2 กลุ่มยาด้วยกัน กลุ่มที่ 1 กลุ่มสเตียรอยด์ใช้ในกรณีที่มีการอักเสบจากอาการไอ จาม น้ำมูกไหล หรือตาแฉะ 2. กลุ่มนันสเตียรอยด์ใช้ในกรณีที่แมวมีไข้ มีแผลในช่องปาก ในส่วนของยาลดอักเสบนั้นหมอแนะนำให้ฉีดอยู่ที่ 3-4 วันนะครับ 3. ยาลดน้ำมูก ในกรณีที่น้องแมวมีน้ำมูกใส แต่ไม่แนะนำให้ใช้ในกรณีที่น้ำมูกเขียวข้นนะครับ เพราะจะทำให้น้องแมวหายใจลำบาก ตัวยาสำคัญก็คือคลอเฟนิรามีน 4. ยาละลายเสมหะ ในกรณีที่น้องแมวขับเสมหะลำบาก ก็สามารถที่จะฉีดได้นะครับ ตัวยาสำคัญก็คืออะซิติลซิสตีอีน 5. ยาวิตามิน ในกรณีที่น้องแมวเริ่มกินอาหารได้ ก็สามารถฉีดเพื่อช่วยในการกระตุ้นความเจริญอาหารได้นะครับ 3. ยากิน ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกับยาฉีดนะครับ ใช้ในกรณีที่น้องแมวสามารถกลับมากินอาหารได้แล้ว การดูแลน้องแมวที่เป็นหวัดนะครับ 1. ควรแยกแมวป่วยออกจากแมวปกติเพื่อป้องกันการติดเชื้อ 2. ควรจัดพื้นที่ที่เป็นห้องที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี เพื่อให้น้องแมวนั้นได้หายใจได้สะดวกยิ่งขึ้น 3. ควรหมั่นพาน้องแมวออกมาเดินเล่นนอกบ้านในช่วงเช้ากับช่วงเย็น เพื่อมารับแสงแดดอ่อนๆ เป็นการกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันร่างกายโดยธรรมชาตินะครับ 4. หลีกเลี่ยงการนอนในห้องแอร์ เพราะจะทำให้น้องแมวที่ป่วยนั้นมีอาการหนักมากยิ่งขึ้น ก็จบลงแล้วนะครับกับ 11 เรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับหวัดแมว และก็วิธีการรักษา การป้องกันไม่ให้ติดโรคที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีน เพราะต่อให้เราเลี้ยงดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเราไม่ได้ป้องกันโดยการฉีดวัคซีนแล้ว ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้ง่ายนะครับ ในสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ติดตามได้ที่ช่องหมอดี๊ด๊านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย